ถ่ายของคุณก็ไม่รู้ ถ่ายคนอื่นเขาบ้างดิ
ได้ไงได้อะ มีแต่ผู้ชายเนาะ นี่หน้าเก่าเจ้าเดิมเออเลอ What's up man Yeah
อะไรนะ
Yeah
เอาไม่ถ่าย ไม่ถ่ายอีก
ไม่ใช่ไงนี่กดถ่ายได้ไง
อ๋อถ่ายวิดีโอเหรออ๋อถ่ายวิดีโอเหรอ
วีดีโอได้นะพี่ What's up man เยี่ยม Hello ขอด้วยจีมี อ่ะหนึ่งสองสาม น่ารักอ่ะ
ยังไม่ได้
ส้ม
อ้าวเบียร์ส้มไปหายบิน
นี่ไงก็ส้มด้วยอ่ะบีมเอาหน้าเข้ามาดิ
ทิ้งว่ะ
นี่ไงก็มันก็ถ่ายได้นะเว้ยถ่ายเป็นวิดีโอด้วย
เออ
หน้ากูเหี้ยมากเลยนะ
เฮ้ยเพิ่งกลับมา เก้าอี้มานั่งเลย
ทำไมหน้าเหี้ยมาก
เก้าอี้มานั่งเลย
บอกคำว่าเฮียที่มาตรงตัวเต็มๆเลยอะ
ไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นอ่ะหนึ่งสองสาม ไม่หวา